ขึ้นมากำเดียวได้ไหนขึ้น ขึ้นมาแวบกำเดียวกำเดียวนะ โอ้ขึ้นมาติดน้ำ รู้สึกว่ามีหลายตัวครับประมาณ 2-3 ตัว แต่ไม่รู้จะถ่ายติดหรือเปล่าเพราะว่า ผมไม่ได้เอากล้องอีกตัวมาครับนี่เป็นโทรศัพท์มือถือ ไม่รู้จะถ่ายซูมออกมาชัดหรือเปล่า ปลามันกิ้งตก ทางนี้มาครับ วันนี้จะมาหาตกปลากดนะครับว่าเจอปลาชะโด ขึ้นหัวก่อนก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายให้ดูครับ ปลายังวะ
เนี่ย
โอ้
ชะโด เห็นปะ
โอ้ชะโดครับ
สียังงามจ้ะ
โอ้ขึ้นมาเอาหัวแล้วนะ
นะ สียังมางามจ้ะ
นี่ว่าบอกไข่งามกับบ่เตรียมสี สีออกอัน ฟ้าแก้มเนาะเนี่ย นั่นนี่เหรอ จะได้บอกได้กล้องมันมาถ่ายเนาะ เนี่ยดอกมันโดนมัน ปืนเหลี่ยมมันยิงเนาะ รู้จะเห็นหรือเปล่าครับ มันว่ายมาใกล้มากครับ นี่ไง หายไปแล้วครับเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย มีนกไอ้นกตัวนี้ก็มาหากินไอ้พวกตั๊กแตนพวกอะไรครับพอดีน้ำมันล้นสปิลเวย์ครับ นกกระปูดครับ